เมื่อก่อนกลัวมากเลยโควิดอ่ะโอ้ยไปทำประกงประกันนะนู่นนี่โควิดพักหลังมาพักหลังเพราะฉันเริ่มเดินไปนะไปเป็นปีกลัวอดตายยิ่งกว่าโควิดแล้วตอนนี้
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเร็วๆนี้แล้วก็คึกคักเหมือนเมื่อก่อนเศรษฐกิจจะดีเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
แม้ว่าขณะนี้นโยบายเรื่องของการเปิดประเทศรองรับนักท่องเที่ยวจะมีความชัดเจนออกมาแล้วบางส่วนนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวที่ยังคงทำธุรกิจในสภาวะแบบนี้ มีความพร้อมหรือยังในการเปิดประเทศรองรับนักท่องเที่ยว วันนี้ผมพาไปขอเสียงหน่อยกันครับ
ไม่ดีแย่มากลูกค้าไม่ดีแล้วพูดกำไรไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ค่าแรงตัวเองยังไม่ได้เลยต้องควักทุนแล้วมาควักทุนเพิ่งมามาพยุงร้านให้มันมันอยู่ได้หรืออะไรเงี้ยถามว่าพี่พร้อมไหมคือใจหนึ่งก็พร้อมใจหนึ่งก็ว่าคิดว่าเออถ้ามันมาแล้วมันมาติดแบบเยอะแยะเหมือนกับทุกวันเนี่ยที่พี่ได้เห็นใช่ไหมล่ะถ้าทำไมอ่ะคนที่มาต่างประเทศทุกคนทำไมต้องมาติดโควิดโควิดทุกคนด้วยแบบเหมือนกับคนที่เขาเป็นอยู่แล้วเขาเข้ามาบ้านเราเพื่อรักษาตัวหรือเปล่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวจริงๆไหม
นักท่องเที่ยวยังไม่ได้เข้ามาก็อยากให้เข้ามาค่ะอยากให้เข้ามาก็จะได้ทุกๆคนมีงานทำเยอะขึ้นตอนนี้คนว่างงานก็เยอะอะค่ะไม่ค่อยมีงานทำกันแล้วก็อยากให้เข้ามาธุรกิจจะได้ดีขึ้นแล้วก็คนไทยก็จะได้มีงานทำมากขึ้นค่ะคือเรื่องโควิดโรคโควิดนี่ก็ยังมีกังวลบ้างแต่คิดว่าจะไม่ร้ายแรงเหมือนเมื่อก่อนจะดีขึ้นอะค่ะตรงนี้จะน่าจะไม่ร้ายแรงเหมือนที่ผ่านมาก็คือทยอยน่าจะเข้ามาได้น่าจะให้ปล่อยให้เข้ามาได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างนี้ต่อไปก็จะยิ่งแย่ลงนะคะจะแย่ลงแล้วก็ทุกๆคนจะว่างงานกันเยอะ
เมื่อก่อนกลัวมากเลยโควิดอ่ะโอ้ยไปทำประกงประกันนะนู่นนี่โควิดพักหลังมาพักหลังเพราะฉันเริ่มเดินไปนะไปเป็นปีกลัวอดตายยิ่งกว่าโควิดแล้วตอนนี้เพราะอันไหนก็ตายเหมือนกันอดตายก็ตายโควิดก็ตายโควิดอาจจะรอดก็ได้อดตายนี่ตายแน่ๆนอนไม่มีจะกินเนี่ยภาครัฐเขาก็ไม่ได้มาโอบอุ้มพวกที่ว่าทำธุรกิจนี้ไม่ได้มาอุ้มนะคะไม่มีมาอุ้มว่าทำธุรกิจว่าเออเนี่ยเอาบอกมีมาอุ้มพวกนักธุรกิจหรืออะไรที่ว่าตอนช่วงนี้หรืออะไรเงี้ยไม่มีนะคะมาตรการเนี้ย
ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานี่จะอยู่ได้แบบเศรษฐกิจก็จะไม่ดีขึ้นอะค่ะจะแย่ลงอย่างเดียวเพราะว่าเราทำอะไรทุกอย่างก็ต้องอาศัย อาศัยคนจีนอาศัยนักท่องเที่ยวมากอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่เป็นประเทศที่ว่า
ผมนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะอยู่แล้วค่ะแล้วปกตินี่คือแถวนี้ก็จะคึกคักมาก
ค่ะ อาศัยนักท่องเที่ยวอาศัยคนจีนอาศัยต่างชาติมากกว่าถ้าจะให้ปลอดภัยก็คือถ้าจะให้สบายใจและปลอดภัยก็คือว่าให้กักตัวสักเจ็บอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีค่ะก็คือยังไม่แน่ว่าตอนนี้คือมากหรือน้อยก็ยังเป็นอยู่แล้วก็ถ้ากักตัวสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีค่ะ
อ่าจะคึกคักมากแล้วตอนนี้ก็คือ
นักท่องเที่ยวถ้ามาไม่ได้กักตัวไม่ได้ตรวจไม่ได้คัดกรองโรคเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีโรคมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเสี่ยงมันก็จะทำให้สถานการณ์แย่ลงแย่ลงถ้าจะเปิดรับเข้ามาจริงๆก็เปิดได้ค่ะแต่ว่าอยากให้ตรวจตรวจให้เพื่อแน่ใจว่าเขาไม่มีอะไรมาไม่มีโรคมาเราก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวเสมอ แต่ว่าขอให้เป็นตามมาตรการขอให้เป็นตรวจให้เช็คดีๆอย่างเงี้ย
แต่สนามบินเขาต้องตรวจสอบเปล่าแล้วก็ต้องเข้ากักตัวอย่างงี้เปล่า เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าต้องกักตัวประมาณกี่วันแล้วมันถึงจะพบเจอโรคหรืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่อย่างน้อยมากที่สุดมันก็ต้องเป็นอาทิตย์หรือสิบวันขึ้นไปอย่างงี้เปล่าถ้าภาครัฐเขาจัดการดีพี่ว่ามันโอเคนะ
สิ่งที่ผู้ประกอบการเห็นตรงกันนะครับ นั่นก็คืออยากให้มีการเปิดประเทศโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ธุรกิจนั้นสามารถขับเคลื่อนและเดินไปข้างหน้าได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือในเรื่องมาตรการด้านสาธารณสุขว่าจะทำอย่างไรไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกระลอกนะครับ เพราะหากมีการหยุดชะงักของธุรกิจลง ก็ยากที่ธุรกิจจะสามารถดำเนินต่อไปได้ในอนาคตครับ